กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง PC Gamer TV ก็ผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมาโปรโมทช่อง YouTube ให้ครับสองช่องนะครับผมที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปนะครับผมก็คือนี่นะครับผมที่ผมลงไปก็คือผมได้โพสต์ลงไปว่ารับโปรโมทช่อง YouTube นะครับผมใครอยากให้ผมโปรโมทให้ก็คือคอมเมนต์ชื่อช่องมาใต้คลิปนะครับผมก็ มีคนคอมเมนต์มาครับผมวันนี้เราจะมาโปรโมทให้เขานะผมช่องแรกก็คือช่อง Over Game นะครับผม Over Game เอฟ เอฟ นะครับผมช่องนี้ก็ จะทำเกี่ยวกับเอ่อไฮไลท์ Free Fire นะทุกคนนะเออก็ช่องเขาเขาที่อยู่นะเออก็ที่ผมดูมาก็เขาส่วนมากเขาจะลงเกี่ยวกับไฮไลท์นะทุกคนนะใครชอบก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับผมก็ช่องที่สองครับผมอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง อ่าช่องเป็นชื่อเขาเลยนะครับผมกฤษดาปินะกาเส นะครับผมก็ช่องเขาจะลงเกี่ยวกับการกินส่วนมากนะครับผมเนี่ยผู้ติดตามก็สี่ร้อยกว่าแล้วทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะผมเข้าไปติดตามช่องเขาหน่อยนะครับผมก็ นี่นะครับสองช่องนี้นะครับผมได้มาคอมเมนต์นี่ผมเข้ามาได้มาโปรโมทได้นะผมถ้าใครอยากให้ผมโปรโมทให้อีกนะครับผมก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม นี่คลิปนี้คลิปนี้ นี่คลิปนี้นะผมใครเห็นคลิปนี้ก็อยากให้ผมโปรโมทให้ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย